สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตครับ ยังอยู่ในซีรีส์บ้านตากอากาศกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหนึ่งในโครงการที่ประสบความสำเร็จมาก เป็นโครงการคอนโดมิเนียมชื่อ The Title Halo 1 ของร่มโพธิ์ Property ครับ ก่อนจะไปดูโครงการกัน ผมขอเล่าเรื่องร่มโพธิ์ให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ สำหรับคนไทยเวลาเอ่ยชื่อ Developer เนี่ยเราจะรู้จัก Land and House แสนสิริ SC Asset พฤกษาศุภาลัย หรือ LPN ครับ น้อยคนที่จะรู้จักตัวร่มโพธิ์ Property แต่สำหรับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่ซื้ออสังหาในภูเก็ต มันจะกลับกันเลยนะครับ คือเขาอาจจะไม่รู้จัก Developer ชั้นนำที่พวกเราคนไทยรู้จักกันดี แต่เขาจะรู้จักร่มโพธิ์ Property ครับ เพราะร่มโพธิ์ Property เนี่ยเขาพัฒนาโครงการในภูเก็ตมาเนิ่นนานตั้งแต่แรกแล้วครับ แล้วโครงการทุกโครงการที่เขาพัฒนาได้รับการตอบรับจากชาวต่างชาติอยู่ในระดับที่ดีมากเลย อย่างโครงการ 2-3 โครงการล่าสุดที่เขาเปิดตัวมา ก็เรียกว่าบางโครงการที่โซเอาในเวลาแค่ไม่กี่วันเองครับ ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะโครงการเดิมๆที่เขาทำไว้มันถูกใจชาวต่างชาติ และโครงการของร่มโพธิ์ที่เริ่มต้นและประสบความสำเร็จ จะอยู่ที่หาดราไวย์ครับ โดยทำเป็นโครงการภายใต้แบรนด์ The Title หลายโครงการครับ โครงการในปัจจุบันที่เขาขายหมดไปแล้ว เรียกว่ามีอัตราการเช่าดีมากในระดับที่เรียกว่าเต็มตลอดเวลา และส่วนใหญ่คนที่อยู่อาศัยทั้งเป็นเจ้าของและเช่าอยู่ จะเป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาวยุโรปเกือบจะ 100% เลยครับ ซึ่ง rate การเช่าของเขาเขาทำออกมาได้ดีมาก และเขาก็จะมีบริการซื้อขายปล่อยเช่า ดูแลการตลาดให้กับเจ้าของห้องที่อยากจะปล่อยเช่าด้วยครับ นี่คือสภาพโครงการที่ทำเสร็จมาหลายปีแล้วครับ แต่ในตอนนี้เขามีโครงการที่เพิ่งทำเสร็จหมาดๆและกำลังอยู่ในช่วงของการโอน ชื่อโครงการ The Title Halo 1 อยู่ตรงหาดในยาง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้วยกันครับ แปลงที่ดินของโครงการนะเขาจะอยู่ติดถนนแบบนี้เลยนะครับ โดยด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็น community mall ชื่อ Mingle Mall ครับ ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่ ที่ดินของโครงการจะเริ่มต้นจากตรงนี้ลากยาวเข้าไปข้างใน ไปเชื่อมกับโครงการเดิมของเขาที่พัฒนาเสร็จไปตั้งหลายปีแล้วครับ ซึ่งแปลงที่ดินเนี่ยจะยังเหลือที่ดินให้พัฒนาอีกหลายแปลงอยู่ด้านในนะครับ ส่วนตัวที่ดินแปลงนี้ที่เป็นที่ตั้งของโครงการ จะอยู่ห่างจากหาดในยางไปประมาณ 500 เมตร เป็นระยะที่พอจะเดินไปได้ไม่ลำบากครับ โครงการ The Title Halo 1 ของร่มโพธิ์ เขาจะอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ 8 ไร่เกือบๆจะ 9 ไร่นะครับ ตัวโครงการเนี่ยทำมาเป็นอาคาร 7 ชั้น 6 อาคารครับ จัดออกมาได้ 329 ยูนิต ถือว่าเป็นโครงการที่ยูนิตไม่ได้เยอะมากครับ โดยห้องเขาจะทำขายประมาณขนาด 36-81 ตารางเมตร แต่ปัจจุบันต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าโครงการนี้กำลังอยู่ในช่วงเริ่มโอนครับ แล้วลูกค้าจริงๆ คือซื้อไปเกือบหมดแล้ว เหลือห้องที่ยังเก็บไว้ขายอยู่แค่ประมาณ 22 ห้องเท่านั้นเองครับ จุดแข็งที่ทำให้ตัวโครงการได้รับการตอบรับที่ดีมีอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกก็คือตัวทำเลที่มัน access ลงหาดในยางได้ไม่ไกลครับ อย่างที่ 2 ก็คือตัวรูปแบบของโครงการที่เขาจัด Facility มาให้เยอะ อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องรูปแบบห้องที่จัดออกมาได้ตรงกับความต้องการของลูกค้าที่เป็นชาวตะวันตกครับ Main Facility ที่เป็นหัวใจของโครงการนี้ก็คือสระว่ายน้ำครับ รูปแบบสระว่ายน้ำที่โครงการเขาทำเขาจะทำเหมือนกับเป็นสวนน้ำเหมือนกับเป็นรีสอร์ทเลยนะครับ ก็คือทำเป็นสระว่ายน้ำลัดเลาะไปตามอาคารต่างๆ และแต่ละอาคารเนี่ยจะมีจุดให้ access ลงสระได้ รวมถึงมีสะพานเดินข้ามไปข้ามมาระหว่างตัวสระว่ายน้ำกับพื้นที่ส่วนกลางตรงกลางครับ ซึ่งตรงกลางที่เป็นพื้นที่หลักเนี่ยจะเป็น pavilion ที่มีหลังคาและมีพื้นที่ใหญ่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับ ตรงจุดนั้นจะตรงกับจุดที่สระว่ายน้ำมีส่วนที่กว้างที่สุด แล้วก็เหมาะกับการเล่นน้ำและทำกิจกรรมทางน้ำมากที่สุดด้วยครับสระว่ายน้ำของที่นี่จะเป็นระบบคลอรีนนะครับไม่ใช่ระบบเกลือ เพราะว่าพื้นที่สระเนี่ยมันเยอะมากครับ ถ้าทำเป็นระบบเกลือเนี่ยค่าดูแลรักษาเนี่ยมันจะหนักมากสำหรับลูกบ้าน ซึ่งก็จะต้องทำให้เก็บค่าส่วนกลางเยอะเกินตัวครับ ส่วนตรงพื้นที่ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนทำเป็น jogging track หรือพื้นที่เดินเล่นรอบๆด้วย รวมถึงมีตัวสนามเด็กเล่นอยู่ตรงกลางด้วยครับ โครงการนี้จะมีห้องตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 7 นะครับ ซึ่งห้องที่มี value สูงสุดจะเป็นห้องที่อยู่ชั้น 1 เพราะว่าตัวห้องมันจะมีส่วนของระเบียงที่เชื่อมกับตัวสระว่ายน้ำเป็น pool access ด้วยครับ ดีไซน์ของตัวสระว่ายน้ำของเขามันไม่ใช่สระที่เอาไว้ว่ายออกกำลังกายอย่างเดียวครับ แต่เขาจะมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่น แล้วก็มีตัวเจ็ตเป่า เพื่อให้เราสามารถนั่งเล่นนอนเล่นผ่อนคลายในน้ำได้ด้วย ฝั่งตรงข้ามจะมีอาคารหลังเล็ก ๆ อยู่อาคารหนึ่งอันนั้นจะเป็นส่วนของห้องน้ำล็อกเกอร์ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า รวมถึงมีห้อง steam room อยู่ตรงนั้นด้วยครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับว่าโครงการนี้เขาเพิ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เพิ่งเริ่มทยอยโอนครับ ต้นไม้สวนและสิ่งต่างๆเนี่ยยังทำเสร็จไม่เรียบร้อยดี 100%ครับคงจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพื่อเก็บงานให้สมบูรณ์กว่านี้ รวมถึงปล่อยให้ตัวต้นไม้มันได้พักฟื้นแล้วก็แตกเรือนยอดขึ้นมา จะทำให้พื้นที่ส่วนกลางเขามันสวยสมบูรณ์อย่างที่ควรจะเป็นครับ ส่วนภาพรวมของโครงการเองยังมีพื้นที่ดินรายรอบที่รอการพัฒนาอยู่ รวมถึงยังมี Mingle Mall ที่อยู่ด้านหน้าสุดติดถนน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ เมื่อ Mingle Mall ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยและเปิดให้ใช้งาน มันก็จะมี shop มีร้านค้าร้านอาหาร ให้ลูกบ้านสามารถเดินไปใช้งานได้สะดวกครับ ทางเข้าทางออกของโครงการนะเขาจะมีซุ้มรปภขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะมีรปภคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ตัวซุ้มขนาดใหญ่หลังคาสูงเนี่ยเขาทำไว้เผื่อมีการ pick up รับส่งกัน ก็จะได้ส่งกันตรงนี้ได้ด้วยครับ ส่วนที่อยู่ติดกันทางด้านหน้าจะเป็นอาคาร 2 ชั้น ที่ด้านล่างจะเป็นสำนักงานของนิติบุคคล แล้วก็เป็นส่วนของ reception ด้วยครับ ส่วนด้านบนชั้น2เขาจะทำออกมาเป็นยิมสำหรับออกกำลังกายได้ครับ พอเราขึ้นมายังโซนของห้องพักอาศัย สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือเรื่องของการจัดวางห้องให้มันได้ privacy ครับ ตัวโครงการเนี่ยเขาจะไม่พยายามทำให้ประตูของห้องมันตรงกัน เวลาเปิดประตูเข้าออกมันจะได้ไม่เจอหน้าคนที่อยู่ห้องตรงข้ามครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูก็คือ การสร้างอาคารและการแบ่งห้องของที่นี่เขาไม่ได้ประหยัดพื้นที่เลยครับ แต่เขาจะคำนึงถึง privacy ในการอยู่อาศัยของเจ้าของห้องแต่ละห้องเป็นสำคัญ โดยจะพยายามทำห้องให้เป็นห้องมุมให้ได้มากที่สุด อย่างห้องนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยประตูมันสามารถอยู่ได้ซ้ายขวา แต่เขาไม่ทำแบบนั้นครับ เขาแบ่งพื้นที่แยกผนังของห้องออกไปเลย โดยให้ผนังของห้องแต่ละห้องมันอยู่ไม่ติดกัน แล้วก็คว้านพื้นที่ให้ประตูเปิดเข้าเปิดออกสองฝั่งแบบนี้ ซึ่งมันจะเปลืองพื้นที่มากครับ แต่มันก็จะแลกมากับลูกบ้านแต่ละคนน่ะจะได้ privacy ที่กำแพงอยู่ไม่ติดกัน และห้องที่ตัวเองได้มันจะกลายเป็นห้องมุม ที่สามารถใส่ช่องเปิดเพิ่ม ventilation และก็ไม่ได้ยินเสียงห้องข้างๆ ผ่านผนังกำแพงร่วมด้วยครับ เรามาดูห้องตัวอย่างห้องแรกกันครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง one bedroom ขนาด 36 ตารางเมตรนะครับ รูปแบบการขายของที่นี่เขาจะขายแบบ fully furnished คือให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง รวมถึงอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้อย่างจานชามช้อนแก้วอะไรพวกนี้ เพื่อที่คนที่ซื้อห้องจะได้เก็บกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับ ราคาตั้งขายปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละ 130,000 บาทครับ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ ว่าโครงการนี้ปัจจุบันเนี่ยมันเหลือห้องขายอยู่แค่ 20 กว่าห้องเองครับ ตัวประตูห้องจะได้เป็น digital door lock ของ Yale นะครับ ส่วนเวลาเราเดินเข้ามาในห้องแล้วเนี่ย เราจะต้องเสียบคีย์การ์ดเข้าไป เพื่อที่จะให้ไฟของห้องนี้มันติดครับ เวลาดึงคีย์การ์ดออกไฟมันก็จะดับ อันนี้จะเป็น safety อันนึงสำหรับบ้านตากอากาศครับ เพื่อ make sure ว่าเวลาเราไม่อยู่ห้องมันไม่มีไฟในห้องมันติดอยู่ และไอตัวระบบเสียบคีย์การ์ดเนี่ยมันก็จะเป็นระบบที่นักท่องเที่ยวต่างชาติคุ้นเคยอยู่แล้วเวลาไปพักที่โรงแรมหรือรีสอร์ทครับ ภายในห้องนี้เวลาเราเดินเข้ามาส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือส่วนของพื้นที่ living area ที่รวมเอาพื้นที่นั่งเล่นครัวและโต๊ะรับประทานอาหารเข้าด้วยกันครับ ตัวโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยเขาจะบิวเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะนั่งทานอะไรเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้ครับ ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถเก็บข้าวของอะไรต่างๆ ไว้ในลิ้นชักข้างในนี้ได้ด้วยครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ห้องมีพื้นที่เก็บของเพิ่มมากขึ้น ห้องมันจะได้ไม่รกครับ ส่วนเคาน์เตอร์ครัวจะได้เป็นเคาน์เตอร์ครัวยาวแบบนี้ มีพื้นที่เก็บของด้านบน พื้นที่เก็บของด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็น sink ที่สามารถใช้ล้างอุปกรณ์ทำครัวได้ครับ พื้นที่ด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่วางขยะ และจะเห็นว่าเขาติดระบบน้ำร้อนไว้ให้ เพราะว่าคนที่อยู่ที่นี่แบบจริงจัง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งบางทีเขาทำอาหารแล้วมันมีความมันมากครับ การใช้น้ำร้อนในการล้างภาชนะก็เลยเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งลักษณะแบบนี้เราจะไม่พบเห็นในคอนโดมิเนียมในกรุงเทพครับ ส่วนพื้นที่ที่เว้นว่างไว้ตรงนี้คือพื้นที่วางตู้เย็นครับ ตัวเตาและเครื่องดูดควันที่วางไว้ด้านนี้ก็จะเป็นของอิเล็กโทรลักซ์ครับ เขาไม่ลืมที่จะกรุกระเบื้องไว้ด้านหลังกับด้านข้างแบบนี้ไว้ให้ด้วย เพราะเวลาทำกับข้าวทำอาหารจริงๆอ่ะ มันจะได้เช็ดล้างทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้ได้ง่าย ๆ ครับ ซึ่งเนี่ยจะเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่บ้านตากอากาศส่วนใหญ่เขาจะไม่คิดกัน เพราะบ้านตากอากาศในเมืองไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ออกแบบมาให้ทำครัวได้จริงจังแบบนี้ครับ ส่วนพื้นที่นั่งเล่นทางด้านนี้เขาก็จะวางเป็นโซฟาสำหรับนั่งเล่นดูทีวี มี sideboard วางทีวีอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ตัวระยะดูทีวีมันไม่ได้เยอะมาก จัดวางทีวีขนาดสัก 55 นิ้ว 60 นิ้วก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนของพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้จะอยู่ติดกับระเบียงครับ ซึ่งตัวระเบียงของที่นี่ก็จะให้มาเป็นระเบียงขนาดใหญ่กว่าระเบียงมาตรฐานที่เราเจอกันในกรุงเทพครับ ซึ่งตัวระเบียงนี้สามารถที่จะวางโต๊ะน้ำชาได้ นั่งเล่นชมวิวหรืออาบแดดได้ครับ ระเบียงเวลาดูเผินๆก็อาจจะเหมือนกับระเบียงทั่วไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยระเบียงของที่นี่มันจะมีความแตกต่างจากระเบียงทั่วไปครับ อย่างแรกก็คือกันตกจะได้เป็นกันตกแบบ European Standard ก็คือมันมีความสูงมากกว่ากันตกปกติ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าต่างชาติที่อาจจะมีความสูงมากกว่าคนเอเชียครับ ส่วนของระเบียงอาจจะมีการออกแบบให้มีการ drain น้ำให้ดีครับ เพราะว่าที่ภูเก็ตหน้ามรสุมเนี่ยฝนมันตกเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าออกแบบระบบระบายน้ำได้ไม่ดีอ่ะแล้วระเบียงมีการอุดตันเนี่ยมันเสี่ยงที่จะทำให้ห้องเสียหายได้ครับ ส่วนของระเบียงมันจะมี detail อีกอย่างหนึ่งที่โครงการเขาคิดมาให้ครับ ก็คือการออกแบบให้ตัวระเบียงมันมีครีบหรือมี layer ทางด้านบนและด้านข้าง รวมถึงมีระแนง facade ใส่แทรกเข้ามาในตัวระเบียงด้วย เพราะว่าหลายคนอาจจะลืมคิดไปนะครับว่าภูเก็ตเนี่ยมันเป็นเกาะที่อยู่กลางทะเล ลมและฝนที่มันตกภายในเกาะเนี่ยมันจะหอบเอาไอของทะเลเข้ามาปะทะกับตัวอาคารด้วย ซึ่งมันจะมีการกัดกร่อนอาคารมากกว่าอาคารปกติที่เราเจอกันในพื้นที่อื่นที่ไม่ติดทะเลครับ แล้วตัวโครงการเนี่ยเขาจะเลือกใช้สีที่มันทนต่อการกัดกร่อนด้วยครับ ซึ่งสเปคของพวกนี้มันจะแพงกว่าสีทาอาคารปกติครับ ห้องนอนเนี่ยเขาจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ ซึ่งตัวประตูกระจกเนี่ยมันจะอยู่ตรงตำแหน่งของปลายเตียงพอดี ดังนั้นเนี่ยพอเปิดประตูสุดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนอนดูทีวีร่วมกันกับแฟนเราที่อาจจะนั่งอ่านหนังสือตรงโซฟานี้ได้ครับ ตัวเตียงเนี่ยเขาให้มาเป็นเตียง 5 ฟุตครับ หัวเตียง2ฝั่งเนี่ยก็จะวางโต๊ะหัวเตียงเพื่อวางโคมไฟอ่านหนังสือได้ ผนังทางฝั่งนี้เขาวางเป็นตู้เสื้อผ้าครับ ซึ่งก็จะเก็บเสื้อผ้าได้ประมาณหนึ่ง ส่วนของด้านหัวเตียงเนี่ยก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งบานเล็กๆ ติดไว้ให้ด้วย เพื่อที่เวลาเราเปิดหน้าต่างทางฝั่งนี้ แล้วก็เปิดหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งทางด้านข้าง หรือเปิดตรงส่วนของประตูออกไประเบียง มันจะทำให้มีลมโฟลว์อยู่ภายในห้อง ช่วยสร้างสุขอนามัยและระบายความอับชื้นภายในห้องได้ครับ นี่เป็นข้อดีของการยอมเสียพื้นที่เพื่อสร้างให้ห้องเนี่ยมันมีผนังไม่ติดกัน และพอห้องมันกลายเป็นห้องมุม มันก็จะสามารถติดหน้าต่างได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ครับ ห้องน้ำจะวางตำแหน่งอยู่ในห้องนอนครับ ซึ่งพอเปิดประตูเข้ามาเราจะเจอ space ของห้องน้ำที่เขาทำมาใหญ่หน่อย เมื่อเทียบกับห้องน้ำในห้อง one bed ทั่วๆไปครับ เพราะว่าคนใช้งานอ่ะก็เผื่อเป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาวยุโรปที่ตัวใหญ่ การมีห้องน้ำใหญ่ๆมันจะได้ไม่อึดอัดครับ เปิดประตูเข้ามาเราจะเจอส่วนของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า ซึ่งก็จะได้ของ American Standard แบบนี้ ติดกระจกกลมซ่อนไฟไว้ให้แบบนี้เลยครับ ส่วนโถสุขภัณฑ์ก็จะได้เป็นของ American Standard เช่นเดียวกัน ที่โครงการเนี่ยเขาจะพยายามเลือกโถสุขภัณฑ์ไซส์ใหญ่ เวลาคนตัวใหญ่ๆนั่งจะได้รู้สึกสบายไม่อึดอัดครับ ส่วนอาบน้ำที่เป็น shower box เขาก็จะวางตำแหน่งไว้ตรงด้านในสุดของห้องครับ ซึ่งตำแหน่งนี้พอมันเป็นมุมห้องเนี่ยมันสามารถที่จะใส่หน้าต่างบานกระทุ้ง เพื่อเปิดระบายความชื้นในห้องน้ำและสร้าง ventilation ได้เช่นเดียวกันครับ มาดูห้องตัวอย่างห้องที่ 2 กันบ้างครับ แต่ก่อนจะเข้าไปดูในห้องเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนแบบนี้ครับ ความที่คอนโดเนี้ยมันเป็นคอนโดตากอากาศ ซึ่งบางครั้งเจ้าของห้องอาจจะไม่อยู่ห้องนานๆ ตัวโครงการเนี่ยเขาก็เลยมีการทำให้พื้นที่ภายในห้องเนี่ยมันสูงกว่าส่วนของทางเดินอยู่ประมาณ 1 นิ้วครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น มีน้ำรั่วในห้องหนึ่งห้องใด และน้ำมันไหลออกมาจากห้องมายังส่วนของโถงส่วนกลาง มันจะได้ไม่ไหลเข้าไปสร้างความเสียหายให้กับห้องอื่นๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแม่บ้านทำความสะอาดหรือดันฝุ่น มันจะได้ไม่ไหลเข้าไปยังตัวห้องเราครับ มาดูห้องตัวอย่างห้องที่ 2 กันบ้างครับ ห้องนี้ก็ยังเป็นห้อง one bedroom อยู่นะครับ แต่เป็นห้อง one bedroom ไซส์ใหญ่ขนาด 45 ตารางเมตร มันจะใหญ่กว่าห้องแรกที่เราไปดูกันเมื่อกี้ประมาณเกือบเกือบ 10 ตารางเมตรเลยครับ ซึ่งห้องที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย space ที่ได้มากขึ้น มันคือ space ที่เขาออกแบบมาให้เป็นส่วนของ living area ครับ เวลาเราเดินเข้ามาเราเลยจะเจอ space ส่วนของพื้นที่ living อ่ะมันเยอะหน่อยครับ ซึ่งพื้นที่ living ตรงนี้เขาก็จะจัดออกมาเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวี ระยะดูทีวีอันนี้แล้วแต่เราครับ ถ้าเราไม่ได้สนใจดูทีวีมาก เราก็ขยับโซฟาเข้ามาหน่อยนึง เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ส่วนอื่นได้ครับ ส่วนผนังทางด้านนี้เขาก็จะให้เฟอร์นิเจอร์มาเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้เลย ก็จะมีพื้นที่เก็บของที่เป็น sideboard อยู่ด้านล่าง รวมถึงมีตู้เก็บของจุกจิกเล็กน้อยอยู่ด้านบนครับ ส่วนพื้นที่ด้านนี้ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เขาออกแบบให้วางตู้เย็นครับ ก็จะใส่ตู้เย็นได้ขนาดสัก 10 คิวกำลังดีครับ ส่วนเคาน์เตอร์ครัวก็จะได้เป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ มีพื้นที่ด้านบนไว้เก็บข้าวของได้นิดหน่อยครับ เตาและเครื่องดูดควันได้ของ Electrolux เหมือนกันครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางไมโครเวฟครับ ตู้ลิ้นชักอะไรต่างๆอาจจะเป็นแบบ soft close ทั้งหมด และเขาก็จะให้พวกจานชามช้อนอะไรต่างๆเนี่ยแถมมาให้กับห้องแบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วครับ โต๊ะรับทานอาหารน่ะจะอยู่ด้านหลังของตัวโซฟาครับ ซึ่งเขาจัดโต๊ะรับประทานอาหารชุดนี้แบบนี้มาให้เลย ซึ่งเวลาวางแบบนี้แล้วมันอาจจะดูแคบนั่งแล้วอาจจะรู้สึกอึดอัด เราสามารถที่จะขยับโซฟาไปข้างหน้าได้นิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะปรับอะไร ห้องนี้จะได้ระเบียงที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ โดยตำแหน่งของระเบียงห้องนี้ จะมองออกไปเห็นพื้นที่สีเขียว เห็นลำธารและเห็นเนินเขาครับ ตัวระเบียงอ่ะมันจะเป็นระเบียงที่มีความยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะออกมานั่งเล่นชมวิวได้ หรือจะวางไม้กระถาง หรือเผื่อพื้นที่บางส่วนสำหรับเป็นพื้นที่ตากผ้าซักผ้าก็ได้ครับ เพราะเขาเตรียมก๊อกเตรียมปลั๊กเตรียมจุด drain น้ำไว้ให้สำหรับวางเครื่องซักผ้าให้ข้างนอกอยู่แล้วครับ ห้องนอนจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับ ซึ่งตัวห้องนอนน่ะจะกั้นด้วยประตูบานเลื่อนชุดนี้ครับ พอเดินเข้ามาภายในห้องนอนเนี่ยก็จะเจอเตียง 5 ฟุตที่เขาวางไว้ให้แบบนี้ ปลายเตียงติดทีวีแขวนผนังไว้ให้ รวมถึงมีชั้นวางของจุกจิกให้ด้วยนิดหน่อยครับ จริงๆแล้วห้องนี้มันมีระยะปลายเตียงเหลือเยอะครับทำให้เราสามารถบิ้วตู้เข้าผนังเพื่อเก็บของเพิ่มเติมได้เยอะ หรือเราจะซื้อเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาวางก็ยังมีระยะพอทำได้ครับ รวมถึง space ภายในเนี่ยมันสามารถที่จะวางเตียง king size ได้สบายๆ ส่วนทางฝั่งนี้เขาก็จะวางเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าอเนกประสงค์ไว้ให้ ห้องน้ำเนี่ยสามารถเปิดเข้าออกได้ 2 ฝั่งครับ ก็คือเปิดเข้าจากทางส่วนของห้องนอน และเปิดเข้าจากทางส่วนของ living area เพื่อความสะดวกในการใช้งานครับเผื่อห้องนี้จะมีคนมาพักเพิ่มเป็น 3 คน เราสามารถให้เขานอนที่sofa bed ด้านนอกได้ แล้วเวลาจะเข้าห้องน้ำจะได้เปิดเข้าออกจากทางส่วนของ living ได้ครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยเดินเข้ามาเราก็จะเจอการเซตห้องน้ำเหมือนกันกับห้อง one bedroom เมื่อกี้เลยครับ ก็คือจะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของ American Standard โถสุขภัณฑ์สเปคเดียวกันของ American Standard แล้วก็ส่วนของ shower ที่มีหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดระบายอากาศได้แบบนี้ครับ มาดูห้อง one bedroom ห้องสุดท้ายครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง one bedroom ขนาด 40 ตารางเมตรครับ พอเดินเข้ามาเราจะเจอส่วนของพื้นที่ครัว ซึ่งครัวเขาจัดมาให้จะเป็นครัวตัว L แบบนี้ มีจุดวางเตาและเครื่องดูดควันตรงนี้เลยครับ ส่วนอ่างล้างจานจะวางไว้ที่มุมนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บข้าวของครับ ส่วนตู้เย็นนะวางตำแหน่งตรงนี้ได้เลย แต่ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ จริง ๆ ตู้เย็นและไมโครเวฟทางโครงการเขาแถมให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ชอบอยากจะได้ขนาดที่มันใหญ่ขึ้นเราก็เปลี่ยนแค่นั้นเองครับ ห้องนี้space มันค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับเขาวางโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะอเนกประสงค์ที่นั่งทานข้าวพร้อมกันได้ 2 คนไว้ตรงนี้ เราอาจจะรู้สึกว่าโต๊ะกินข้าวมันเล็กไป เราก็แค่ขยับตู้เย็นมาวางตรงนี้แทน แล้วก็ซื้อโต๊ะกินข้าวที่ใหญ่ขึ้นมาวางตรงนี้ก็ได้ครับ พื้นที่นั่งเล่นดูทีวีเขาจะวางไว้ทางฝั่งนี้ครับ ซึ่งโซฟาก็จะได้เป็นโซฟามาตรฐาน นั่งดูทีวี ระยะดูทีวีไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นใส่ทีวีแบบที่เขาให้มาก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนตัวระเบียงก็จะอยู่ติดกันทางด้านนี้ครับ ตัวห้องนี้ตัวระเบียงจะ facing ไปยังพื้นที่ด้านในของตัวโครงการ จะทำให้มองเห็นสวนเห็นสระเห็นพื้นที่สีเขียวภายในแบบนี้ครับ ห้องนอนจะกั้นด้วยผนังกระจก แล้วก็จะมีประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับห้องนอนห้องแรกเลยครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้ถ้าเราอยากจะให้มัน p r i v a t ขึ้น เราก็สามารถที่จะติดม่านเพิ่มเติมเพื่อรูดปิดแบบนี้ได้ มันก็จะแยกพื้นที่ทั้งสองฝั่งให้มันมิดชิดมากขึ้นได้แล้วครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีspace ค่อนข้างเหลือนะครับ จริงๆจะเอาพรมหรือเอาเสื่อโยคะมาปูสำหรับเล่นโยคะในห้องก็ยังพอทำได้เลย อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับ ว่าโครงการนี้เขาพยายามทำห้องแต่ละห้องให้มัน private ก็เลยพยายามออกแบบให้ทุกห้องเป็นห้องมุม เต็มที่ห้องมันก็จะใช้ผนังส่วน living ร่วมกันครับ แต่ส่วนของผนังห้องนอนเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ติดกับอีกห้องหนึ่งครับ ดังนั้นแต่ละห้องก็เลยสามารถที่จะใส่หน้าต่างบานกระทุ้งเพิ่มเติมแบบนี้ได้ครับ ซึ่งมันดีกับการอยู่อาศัยนะครับ เพราะเมื่อเราเปิดหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดหน้าต่างส่วนอื่นๆแล้ว ลมมันจะ flow ดี เพราะอย่าลืมว่าที่นี่มันคือภูเก็ตนะครับ มันเป็นเกาะที่มีลมเย็นสดชื่นไหลเวียนอยู่ตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับ ตัวห้องน้ำของห้องนี้จะเปิดเข้าได้ 2 ฝั่งครับ คือทั้งจากฝั่งของห้องนอนและจากฝั่งของส่วนของ living area ครับ ซึ่งพอเราเปิดเข้ามาเนี่ยฟังก์ชันห้องน้ำเนี่ยมันค่อนข้างมาตรฐานเหมือน 2 ห้องเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดระบายอากาศในห้องน้ำได้เหมือนกันเลยครับ ดูโครงการกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมคิดยังไงกับตัวโครงการนะครับ ตัวโครงการ The Title Halo 1 เป็นโครงการที่ทำออกมา โดยมีความชัดเจนมากนะครับ ว่าเขาตั้งใจทำเป็นบ้านตากอากาศ เป็นบ้านหลังที่ 2สำหรับคนไทยและชาวต่างชาติครับ โดยตัวโครงการไม่ได้อยู่ติดกับชายหาดนะครับ แต่จะมีระยะที่ให้เราเดินไปชายหาดได้ไม่ไกลครับ จุดเด่นของตัวโครงการคือเรื่องของ Facility ที่เขาแทบจะเรียกว่าเอาสวนน้ำเอาไว้ในโครงการเลย โครงการมีพื้นที่ของสระว่ายน้ำเยอะมากครับ รวมถึงพื้นที่สีเขียวด้วย ซึ่งเฉพาะพื้นที่สีเขียวที่เขาจัดออกมาก็เกือบเกือบ 18%ถือว่าเยอะกว่าโครงการมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วครับ ส่วนตัวสวนน้ำสระว่ายน้ำและ facility ที่เขามีให้ มันก็จะเหมาะกับชาวต่างชาติที่ชอบไป beach เล่นน้ำทะเล แล้วก็กลับมาแช่น้ำเล่นว่ายน้ำเล่นที่คอนโดครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่ภูเก็ตเขานิยมกัน ส่วนรูปแบบห้องผมต้องบอกว่ามันแตกต่างไปจากคอนโดมิเนียมที่เราคุ้นเคยที่เป็นคอนโดมิเนียมสำหรับการใช้งานทุกๆวันนะครับ รูปแบบห้องที่เขาทำมาให้มันเหมาะกับการเป็นบ้านตากอากาศมากกว่า แต่มันไม่ใช่บ้านตากอากาศแบบพักชั่วคราวครับ ที่นี่เขาจะคิดเผื่อสำหรับชาวต่างชาติที่อยู่ยาวครับ ดังนั้นเขาจะมีพื้นที่ครัวที่ทำได้จริง มีระบบน้ำร้อนที่ใช้ได้จริง มีขนาดของห้องน้ำและระเบียงที่เหมาะกับชาวยุโรปที่ตัวใหญ่ รวมถึงออกแบบห้องโดยคำนึงถึงตัว Privacy ให้กับคนที่มาพักที่นี่ที่คิดคำนึงในเรื่องของ Privacy เยอะด้วยครับ แต่ห้องของที่นี่มันเหลืออยู่แค่ 22 ห้องในวันที่ผมมารีวิวนะครับ เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยเขาได้รับการตอบรับดีตั้งแต่ตอนเปิดตัวสร้างยังไม่เสร็จแล้วครับ พอถึงจังหวะที่โครงการสร้างเสร็จและโอน ก็เลยเหลือห้องขายที่ลูกค้ายังไม่มาโอนแค่เท่านี้เองครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับ Developer เจ้านี้นะครับ เพราะโครงการใหม่ๆที่เขาเพิ่งเปิดก็โซเอาหรือใกล้ปิดโครงการไปแทบจะทุกโครงการที่เขาเปิดครับ ถือว่าเป็น Developer ที่ได้รับการตอบรับดีมากจากชาวต่างชาติที่ต้องการบ้านที่ภูเก็ตครับ สุดท้ายสำหรับนักลงทุน หรือคนที่ต้องการจะซื้อคอนโดมิเนียมนี้เก็บไว้ และปล่อยเช่าในบางช่วงเวลา ตัวโครงการเขาจะมีการบริหารจัดการเรื่องของการปล่อยเช่าให้ลูกบ้านด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถที่จะให้เขาบริหารจัดการและทำการตลาดให้ได้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดชมรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลัง อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ Mr.Oe ครับ หรือจะติดตามผ่าน Facebook Fanpage Mr. O ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ